Attention, we have an emergency.
สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมทราบไหมล่ะครับว่าเจ้าอาการปวดหัวธรรมดาธรรมดาที่ทุกคนต้องเคยเป็นอาจกลายเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้ายที่ไม่ธรรมดาอย่างหลอดเลือดสมองโป่ง ซึ่งเป็นโรคที่มีอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียว น่ากลัวใช่ไหมล่ะครับ วันนี้รายการของเราจึงพาคุณผู้ชมมาเติมให้เต็มร้อยเกี่ยวกับเจ้าอาการปวดหัวพร้อมประสบการณ์จริงของผู้ที่เคยเป็น และความรู้เกี่ยวกับอาการนี้จากผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมประสาทที่โรงพยาบาลสินแพทย์กันครับ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลสินแพทย์
ก็ครั้งแรกที่เป็นนะคะก็คือเป็นตอนที่ทานอาหารอยู่กับเพื่อนแล้วก็เลยส่งโรงพยาบาลตอนนั้นก็ประมาณดึกแล้วอะค่ะคุณหมอก็บอกว่าเป็นไมเกรนแล้วก็กล้ามเนื้ออักเสบ นะคะก็ให้นอนคืนหนึ่งแล้วก็กลับบ้าน อืมก็เลยยังวินิจฉัยไม่ได้ตอนนั้นพอเป็นครั้งที่สองเนี่ยค่ะก็เลยเข้ามาตรวจที่โรงพยาบาลสินแพทย์นะคะก็ เข้าไปที่แผนกฉุกเฉินก่อนแล้วเขาก็อยากจะให้ ดูอาการต่อที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็ได้พบกับคุณหมอสุกรีอะค่ะก็คุณหมอส่งตรวจเครื่อง ซี ที สแกนก่อนแล้วก็ในครั้งแรกเนี่ยยังไม่พบสิ่งผิดปกติแต่คุณหมอเห็นว่าอาการเนี่ยไม่น่าไว้ใจก็เลยให้นอนรักษาตัวก่อนแล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ยจะเจาะน้ำไขสันหลังเพื่อดูว่ามีเลือดออกในสมองหรือเปล่าอะค่ะก็พอวันรุ่งขึ้นก็เจาะตอนเช้าเลยค่ะแล้วก็พบว่ามีเลือดออกจริงๆคุณหมอก็เลยส่งตรวจเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อฉีดสารทึบแสงอะค่ะดูว่าจุดไหนบ้างที่มีเลือดออกในสมองอาการแบบเดียวกันตรวจที่อื่นเนี่ยคุณหมอปล่อยกลับบ้านหมดแต่คุณหมอสุกรีบอกว่าแกจะไม่ให้กลับจนกว่าแกจะเจอว่าสาเหตุที่เป็นเนี่ยคืออะไรแล้วก็ก็เจอจนได้ก็รู้สึกว่าโอเคถ้าเราไม่เจอคุณหมอเราอาจจะไม่เจอก็ได้ว่าเราเป็นอะไร
คุณหมอครับอาการปวดหัวแบบไหนถึงจะแสดงอาการของโรคเส้นเลือดสมองโป่งพองครับ
ครับตัวเส้นเลือดสมองโป่งพองโดยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโรคที่ไม่ได้พบกันบ่อยนักโดยมากลักษณะตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเองจะไม่ปวดไม่มีอาการใดๆเลยจนกระทั่งมันโป่งพองมากๆหรือเริ่มมีอาการเลือดซึมออกมาหรือแตกแล้วจะมีอาการปวดขึ้นมาเฉียบพลัน อาจจะปวดได้ตั้งแต่บริเวณขมับสองข้างหรือทั่วศีรษะโดยที่ว่าการปวดต้องปวดรุนแรงมากขึ้นภายในเวลารวดเร็วภายในเวลาสิบวินาทีหรือเพียงแค่ห้านาทีต้องปวดจาก นิดเดียวไปถึงปวดมากมายมหาศาลจนคนไข้จะมาบอกเราว่าปวดจนทรมานทุรนทุรายมากเลยภายในเวลาสั้นๆตัวโรคหลอดเลือดสมองโป่งพองนั้นเราจะแบ่งออกมาได้สามกลุ่มก่อน กลุ่มที่หนึ่งเลยคือเกิดจากความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดหรือจากพันธุกรรมโดยคนไข้จะมีอาการเส้นเลือดสมองบางตำแหน่งเนี่ยโป่งพองขึ้นเรื่อยๆช้าๆตั้งแต่ในวัยเด็กจนกระทั่งมาแสดงอาการในวัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่ ตัวที่สองเลยคือเกิดจากเรื่องหลอดเลือดแดงแข็งซึ่งเกิดจากไขมันความดัน และตัวที่สามเลยก็คือว่าเกิดจากการติดเชื้ออย่างเช่นพวกเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราเข้ากระแสเลือดมาก่อนและนำมาสู่โรคหลอดเลือดสมองตามหลังอย่างในกรณีของคนไข้รายหนึ่งชื่อคุณวราพรนะครับคุณวราพรนี่มาผมด้วยเรื่องอาการปวดศีรษะคนไข้มีอาการปวดมากๆภายในระยะเวลาอันสั้นและปวดจนถึงจุดสูงสุดจนบอกว่าปวดทรมานมากๆหลังจากนั้นคนไข้ก็ได้ลองกินยาก็แล้วพักดูก็แล้วไม่หายเมื่อมาถึงเราหลังจากมีอาการปวดแล้วหลายวันปรากฏตอนนั้นทำการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองครั้งแรก ปรากฏปกติซึ่งสามารถพบได้ในคนไข้ซึ่งทิ้งเอาไว้ในระยะหนึ่งแต่ว่าจากการตรวจร่างกายเนี่ยเราพบว่าบริเวณต้นคอมีอาการแข็งค่อนข้างมากร่วมกับต้นขาเมื่อทำการงอแล้วมีอาการเจ็บเราสงสัยพยาธิสภาพว่าน่าจะมีอะไรระคายเคืองในชั้นของเยื่อหุ้มสมองตอนนั้นเราได้ทำการเจาะตรวจน้ำไขสันหลังเพราะว่ามีเลือดปนในน้ำไขสันหลังซึ่งปกติจะไม่มีเลือดจากนั้นเราได้ทำการส่งคนไข้ไปตรวจสิ่งที่เรียกว่า four vessel angiogram เป็นการตรวจเอ็กซเรย์หลอดเลือดแบบพิเศษซึ่งเราก็สามารถเห็นหัวเส้นเลือดที่โป่งพองสองตำแหน่งในศีรษะของคุณวราพร
สุดท้ายแล้วคุณหมอก็อยากให้คุณหมอฝากวิธีการป้องกันโรคอาการเส้นเลือดสมองโป่งพองให้กับท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
สำหรับคนไข้หรือว่าผู้ชมทางบ้านทุกคนที่เริ่มมีอาการปวดศีรษะแล้วก็รู้สึกว่าการปวดนี้ปวดค่อนข้างแรงและมากเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกปวดมากๆอย่างนี้กินยาก็แล้วพักผ่อนก็แล้วยังรู้สึกว่ามีอาการมากอยู่หรือร่วมกับมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือเพลียอะไรอย่างมากแนะนำว่าควรรีบมาพบแพทย์จะดีกว่าเพราะอาการเส้นสมองโป่งเนี่ยอาจเป็นอันตรายรุนแรงถึงชีวิตได้ถ้าลองพักแล้วกินยาแล้วภายในเวลาสัก หกถึงเจ็ด ชั่วโมงไม่หายควรรีบมาพบแพทย์ครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของโรคหลอดเลือดสมองโป่งยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับในสัปดาห์หน้าเราจะมาดูวิธีการรักษาและประสบการณ์ตรงจากคุณวราพรที่มาเข้ารับการรักษาจากโรงพยาบาลสินแพทย์แล้วหายขาดครับในสัปดาห์นี้ฟิล์มและคุณหมอสุกรีก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ขอให้ฉันเป็นคู่ใจ ความรักฉันที่ให้ไป